นี่เลยครับ evo 6 สุดห่วงโซ่อาหารในตระกูลไทยเบนซ์นะครับ คันนี้จะไม่ใช่ evo 6 ธรรมดา แต่ว่าเป็น evo 6 Spec UK นะฮะ ในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะมีแค่คันเดียว เนื่องจากว่าใน UK เนี่ยก็จะมีนำเข้าไปโดย Ralliart UK เนี่ยอยู่ที่ 500 คันนะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ 104 เจ้าของเดิมเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งอังกฤษแท้ๆนะครับ แล้วก็มีการมีเอกสารทุกอย่างนะครับในการ service ที่อังกฤษ แล้วก็มา service ที่ประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ขายรถคันนี้มาให้กับคุณโน้ต JC นะครับ ส่วนคำว่า UK เนี่ยจะมีอะไรพิเศษ แล้วมันจะ rare ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปครับ
สวัสดีครับ ผมโน้ต JC Auto Car ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่า มี EVO มาผ่านมือแล้วกันนะ เพราะว่าผมทำธุรกิจขายรถ แล้วก็ EVO ผมมาผ่านมือน่าจะประมาณหลายสิบคันอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นจริง ๆ แล้วเลยอ่ะ มันเป็นรถ complete car ของผมคันแรกตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ก็คือ EVO 2 คือเราโตมาในยุครถวางเครื่องอะนะ ก็คือแบบ Toyota วาง 4A Cefiro วาง J แล้วพอมาได้สัมผัส EVO ก็เป็นรถที่แบบมันมีชุด kit ใส่ ท่ออินเตอร์ชุด kit header เทอร์โบชุด kit ท่อไอเสียชุด kit ก็ถือว่าเป็นรถ complete car ของผมนะครับ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อคันแรกของผมเลย ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนรถที่เป็นพื้นฐานรถเก๋งขับเคลื่อน4ล้อในโลกนะมันหายากนะ มันไม่ค่อยมี แล้วก็มันเป็นรถ all wheel drive ที่ได้สัมผัสคันแรกของผมก่อนพวกออฟโรดอีกนะ ก็เลยมีความรู้สึกรักและประทับใจครับ ก็มันกระโดดออกดีอ่ะ เอาง่ายๆครับ เรามีโอกาสได้สัมผัส EVO แท้นะ ก็เป็น CN9A EVO 3 ก็เคยมีอะไรเงี้ย EVO 4 ก็เคยมี แต่ที่เลือกเก็บรถคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็น CP9A เป็น EVO 6 แท้นะครับ ซึ่งในไทยเท่าที่ทราบก็จริงๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 คัน ที่เป็น EVO 6 แท้ ที่เป็น CP9A แท้ แล้วก็รถคันนี้เป็น UK Spec คันเดียวในไทย แน่นอน ออกจาก Ralliart UK คือรถผลิตญี่ปุ่นแหละครับ Ralliart UK สั่งญี่ปุ่นผลิตตามสเปคเขา อย่างเช่นอุปกรณ์มาตรฐานเขาไฟตัดหมอก fog lamp เพิ่มเติมขึ้นมา ความเร็วหน้าปัดเป็นไมล์อะไรเงี้ยครับ ตามมาตรฐานของประเทศอังกฤษ จริงๆอ่ะ Ralliart UK เนี่ย คือคันนี้มันเป็นตัว GSR พื้นฐานทั่วไปเลยของ EVO แต่จริงๆอ่ะ Ralliart UK มันยังผลิตตัว MQ ที่เป็นตัวพิเศษของเขา แล้วก็ตัว Spirit ซึ่งพวกนั้นมีประมาณ 20 คันในโลกอะไรอย่าง20 คันในโลกแต่ละรุ่นอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งคันนี้ก็ยังเป็นตัว GSR ตัวพื้นฐานของเขาอยู่ ซึ่งขับดูแล้วอะไรต่างๆ แล้วก็ไม่ได้ต่างกับ รถญี่ปุ่นมากอะไรเงี้ยครับ ที่หลักๆเลยนะครับ ที่อุปกรณ์มาตรฐานเขาให้มาเนี่ย ก็จะเป็นรีโมท alarm ความเร็วหน้าปัดเป็นไมล์ ปกติจะเป็นกิโลเมตรใช่ไหมฮะอันนี้เป็นไมล์ fog lamp หลังตรงกันชนหลัง ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานขึ้นมาครับ คันนี้ก็บอกตรงว่า ไม่เคยคิดว่าจะได้เหมือนกันนะ แล้วไม่เคยคิดว่ามันมีจริงอยู่ในประเทศไทยด้วย โชคดีครับ ก็มีคนเขาแจ้งว่าจะลงมีคันนี้ขายอยู่ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็น EVO ธรรมดา ย้ายของธรรมดา แต่ปรากฏว่าเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษ เจ้าของเก่าเอาเข้ามาจาก Ralliart UK เอง แล้วพอดีเขากลับประเทศไปแล้วเขาเอารถคันนี้กลับไปไม่ได้ เขาก็เลยว่าติดต่อจะขายอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งรถคันนี้ก่อนเข้าประเทศไทยวิ่งแค่ 15,000 โล แล้วก็มีประวัติศูนย์ตลอดตั้งแต่ป้ายแดงที่ Ralliart UK นะ พอมาถึงเมืองไทยเนี่ยอยู่กับมือผมเนี่ยแค่ 17,000 โลเอง เขามีประวัติศูนย์อยู่ที่ มิตซูบิชิเชียงรายด้วยนะ คือต้องยอมรับว่ารถเขาจอดอยู่เฉยๆ หลาย ๆ อย่างมันปล่อยโทรมได้รถมาก็บอกตรงว่าหมดไปเยอะเหมือนกันกว่าจะได้สภาพนี้มา อันไหนที่เก่าก็เปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมด ก็ได้รับความช่วยเหลือจากโบ๊ทควอเตอร์เทคนะครับ แล้วก็ PN Evolution ช่วยดูแลช่วยสั่งอะไหล่อะไรพวกนี้ครับ ใช่รวมทั้งเครื่องยนต์อาจจะเป็นลูกสูบเดิมอะไรเดิมอยู่แต่ว่ายางฝาวาล์วปะเก็นฝาสูบโอลิงอะไรก็เปลี่ยนหมดเลยคลัตช์เคิร์ดเบิกใหม่อะไรเงี้ยคือเราต้องการทำให้เก็บ ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ เพราะผมมีความสุขกับรถที่มันเดิมๆแล้วเป็นอย่างนี้มากตอนนี้ สีข้างนอกเนี่ยผมกล้าพูดเลย 80% เป็น first paint จากโรงงาน ก็จะมีพวกกันชนหน้ากันชนหลังหางหลังที่ทำสีไป แต่ที่เหลือเนี่ยสีเดิมจากโรงงานเมื่อ 29 หรือ 30 ปีที่แล้วเลย ณ ตอนที่ผมทำเมื่อประมาณปีที่แล้วนะ หลาย ๆ อย่างยังเบิกได้อยู่ แต่ณวันนี้ก็ discon ไปเยอะแล้ว อย่างเช่นอินเตอร์หน้าเนี่ย จริง ๆ แล้วตอนนี้มัน discon ไปแล้ว ตอนที่ผมเบิกเนี่ย เบิกได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่วันนี้เห็นเขาว่าเบิกกัน 4-5 หมื่นแล้วนะ ใช่ แต่ว่ามันก็กลายเป็นต้องซื้อราคา VIP อ่ะ เพราะว่าโรงงาน Factory โรงงานมันหมดแล้วพ่อค้าคนกลางต้องพูดกันตรงๆ
แต่ก็ต้องกัดฟันแล้ว แต่ว่า เขาจะปล่อยหรือเปล่าก็
นี่อันนี้คือจากประเทศญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะ
อ๋อ
คือของอ่ะคนชอบคิดว่าพ่อค้าแต่งรถอะไรเงี้ยมาปั่นราคา พี่ไม่ใช่นะ พี่เปิดโลกให้กว้างของมันแพงมาจากตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วนะ ของแบบอย่างอินเตอร์เนี่ยพี่ลองไปดูดิพี่มี 150,000 เยนพี่ก็ซื้อไม่ได้นะ ตอนนี้จะว่าคนไทยขายแพงผมโกรธเลยนะ พี่ต้องไปดูตลาดเมืองนอกด้วยนะ รถคันนี้มันเป็นสีเฉพาะ evo 6 เท่านั้น คือขับรู้ปุ๊บอะ Lancer สีเนี้ยคือ evo 6 แน่นอนเว้ยหนึ่งเลยมันคือเป็นสีตามแคตตาล็อกของ evo 6 ทำให้ว่าเออขับ evo 6 ก็อยากขับสีนี้แล้ว แต่ถ้าผมได้ evo 5 ผมอาจจะไม่อยากขับสีนี้ก็ได้ หนึ่งเลยนะครับสองคือเราไม่มีโอกาสเลือกได้ครอบครองก็เป็นบุญของผมแล้วนะ พูดกันตรงๆ เมื่อก่อนถ้าประมาณ 20 ปีก่อน 10 กว่าปีก่อนสมัยเด็ก ๆ อาจจะแบบเอ้ยไม่ชอบสีนี้ก็มากัดสีก็ได้เนาะแต่วันนี้คนมาเล่นที่ Official รถยนต์แบบเพจตัวนี้สีตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันเป็นคุณค่าของเขาเอง
ที่ใช้เวลานานไหมกว่าจะทำให้ได้สภาพนี้
เอาแค่ล้างดีกว่า ล้าง 3 เดือน <laughs> แล้วก็รื้อเป็นโครงนะครับ แล้วก็มาประกอบใหม่หมดเลย พอรถคันนี้มาอยู่กับผมเนี่ย เครื่องไม่เคยเปิดฝาสูบ ผมไม่เคยถลกเบาะไม่เคยถอด ผมก็มารื้อใหม่หมดเลยทำความสะอาด เพราะรถมันจอดอยู่เฉยๆหลายปี ทำให้มันใหม่ที่สุดโดยที่ไม่ให้เสียรถ คือเท่าที่ทราบใช้คำว่า CP9A นะ มันจะมี evo 5 กับ CP9A ที่เป็น evo 6 CP9A ที่เป็น evo 5 เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริง แต่เขาเล่าว่ามีรถอยู่ แต่ถ้าเป็น CP9A ที่เป็น evo 6 เมื่อก่อนผมยังคิดตลอดเลยว่ารถผมมีคันเดียว แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีคันเดียว มีรถผู้ใหญ่คันหนึ่งนะครับ อันนั้นไม่ขอเปิดเผย ซึ่งเขาก็เก็บตั้งแต่ป้ายแดง ก็ลองเข้าไปดูที่เพจ JC Auto Car นะครับ เราก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ อยู่ในเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ มาประมาณ 15 ปีละ มีอะไรเข้าไปดูได้ครับ อัปเดตตลอด ส่วน Facebook ส่วนตัวก็พิมพ์ว่า Note JC Auto Car ครับ Instagram ก็ Note JC Auto Car เหมือนกันครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า evo 6 UK นะครับก็ถือว่าในเมืองไทยเป็นรถที่หายากแล้วก็โดยเฉพาะรถที่สภาพเดิมๆอย่างนี้เนี่ย เรียกว่าเหมือนกับหลุดแคตตาล็อกมาเลยนะครับก็ฝากติดตาม XO Special Issue นะครับ Siam Mit Town ก็จะมีข้อมูลแล้วก็ภาพสวยๆให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ ส่วนใหญ่เจอแต่รถทำรถคือรถโมไงแบบบุบบับบุบบับแบบม้าเยอะๆหลายๆร้อยม้าอะไรอย่างเงี้ย คือ 400-500 ม้าขึ้นไปซึ่งมันขี่นิ่มนวลมันคงไม่ได้อันเนี้ยขี่มันรถเนี่ย ขี่มันรถธรรมดาเกียร์ธรรมดาแบบ รถ standard คันหนึ่งอะแต่ว่าคันเร่งมันไว เนี่ยขับง่ายๆเลยขับแบบ ธรรมดาก็ขับได้อะเนี่ยแต่ว่ามันมีรู้สึกว่ามันแน่ๆเลยคือว่ามันรู้สึกว่ามันมีความแน่นของ grip ของระบบขับสี่ อันนี้แม่งแน่นอนจริงสิ่งที่ evo รถแท้มีเนี่ยคือรู้สึกว่ามัน firm มันแน่นแข็งแรง stiff อะกว่ารถที่ evo ที่ทำเพราะว่าด้วยโครงสร้าง evo แท้ๆเนี่ย มันไม่ถูกตัดตัวถังทุกสิ่งอย่างความที่มันแท้ครับรถ evo ถูกสร้างมาเพื่อให้ มีความแข็งแรงการ spot ตัวถังต่างๆเนี่ยมันมากกว่ารุ่น Lancer ธรรมดาอยู่มาก มันเรียกว่าคนละเรื่องกันเลยดีกว่าความรู้สึกมันจะบอกได้เลยว่ามันจะไม่มีโอ๊ะมีแอดมีแบบหัวไปบิดไปทางหาไปทางรู้สึกว่ารถมัน twist เนี่ยอันนี้มันรู้สึกได้แต่ว่ารถแท้เนี่ย ไม่เจอ เนี่ยมันแต่นี่แต่เบาๆนะ เนี่ย มันเร็วแต่มันไม่เสียวไง เนี่ย ขับโคตรสนุกอ่ะ เนี่ยเบรกไม่ดีเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยผมเบรกธรรมดาเนี่ยดู evo 6 ก็เป็นเบรก Brembo อยู่แล้ว บอกตรงว่าสุดตีนกระดิ่งแมวมาก โคตรสนุกคือแค่นี้แม่งสนุกแล้วอ่ะคือไม่ต้องไปอะไรกับมันเยอะรถอ่ะ จริงๆ
วัดไงวัด